กำหนดต้นจิตอยากเดินครับ กำหนดเดินครับ ระยะที่สองครับ โยกหนอ เหยียบหนอ โยกหนอ เหยียบหนอครับ กำหนดด้วยตัวเองนะครับ ครับ อานิสงส์ของการเดินจงกรมก็มีอยู่ 5 ประการครับ ที่ไป หนึ่ง อาพาธน้อยครับ เดินประจำอยู่เรื่อยๆครับ ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองครับ นะ ผมก็ในช่วงว่างก็หาโอกาสได้เดินให้ได้ครับ ก็ยอมรับว่า นานเหมือนกันครับ ไม่ได้เข้าโรงพยาบาล แต่ว่าผมเคยเข้า แต่ผมไม่อยากเข้าครับ แต่ว่าเข้าด้วยความจำเป็นครับ ป่วย ก็เลยเข้า ครับ ก้าวสุดท้ายเท้าเคียงกันครับ กำหนดยืนครับ กำหนดต้นจิตอยากกลับ อยากกลับ ได้ยินเสียงแมวก็กำหนด ได้ยินหนอได้ครับ ได้ยินหนอ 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 ครับ กำหนดกลับครับ กลับทางขวานะครับ
ฝึกเดินจงกรม
ยืนครับ พอไปเข้าโรงพยาบาลแล้วก็เขาไม่ให้ไปไหน เขารู้สึกอึดอัดครับ ที่จริงไม่ได้ตั้งใจป่วย หมายความว่าเขาป่วย เขาเลยเอาโรคมาติด ก็เรียกว่าเป็นโรคอะไรนะ อีสุกอีใส พอดีเพื่อน ที่เขาอยู่ประเทศเวียดนามเขาเป็น ก็เลยมาติด พอติดก็ผลสุดท้ายก็ พระจากเวียดนาม พระจากไทยก็เลยได้ไปนอนโรงพยาบาล ไปนอนโรงพยาบาลไม่ได้ไปไหนครับ อยู่ทรมานเขากักไว้ประมาณ 5 วัน โอ้ แสนจะทรมาน คราวนี้ทำยังไงเราจะรักษาสุขภาพไม่ให้ไข้ไม่ให้ป่วย เราปฏิบัติธรรม ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าอานิสงส์ของการเดินจงกรมมี 5 อย่าง ก็นึกถึงนี่แหละ หนึ่ง อาพาธน้อย สอง อาหารย่อยง่าย สามเป็นสมาธิเร็วครับ เนี่ยการเดินจงกรมนี่เป็นสมาธิเร็ว ข้อที่สี่ก็คืออะไรสมาธิตั้งอยู่ได้นาน ข้อที่ห้าก็คือเป็นยอดนักเดินทางก็ห้าอย่าง นึกถึงยังไงก็ พยายามเดินจงกรมนั่งสมาธิเพื่อรักษาสุขภาพเพื่อให้เรา ไม่ไข้ไม่ป่วย ก็ถือว่ามีอานิสงส์นะครับ เดินได้ก็ได้สมาธิด้วย